Mister Meow มาพร้อมรอยยิ้มสดใส ดูแลน้องแมวด้วยหัวใจที่แสนอบอุ่น บริการให้ข้าวให้น้ำ ตักมูลแมวเปลี่ยนทรายเติมทราย ทำความสะอาดให้ทุกวัน
อี พี สาม มิสเตอร์เหมียวพาเช็คมูลแมว ความลับที่อยู่ในกระบะทราย สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับมิสเตอร์เหมียวอย่างผมกันอีกแล้ว กับภารกิจสุดสำคัญที่คนเลี้ยงแมวทุกคนต้องทำ นั่นก็คือการตักมูลน้องแมว แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้เราไม่ได้แค่ตักแล้วทิ้งนะครับ เราจะมาส่อง วิเคราะห์ และไขความลับในกระบะทรายของสามเหมียว น้องมีตังน้องมีบุญและน้องมีดี ว่าแต่มูลแมวแต่ละแบบบอกอะไรเราได้บ้าง ไปดูกันเลย เช้านี้มิสเตอร์เหมียวอย่างผมเดินตรงไปที่กระบะทรายพร้อมอุปกรณ์คู่ใจ น้องมีบุญรีบเดินนำหน้าเหมือนอยากจะมาเช็คงานก่อนใคร น้องมีดีวิ่งล่วงหน้าไปก่อนแล้วนั่งหมอบรอ ส่วนน้องมีตังยังนอนแผ่หลาอยู่บนเบาะตามสไตล์ แต่พอผมหยิบที่ตักขึ้นมาน้องก็ค่อยๆลุกขึ้นมาเดินตาม เหมือนจะบอกว่า โอเคนุชตรวจงานกันหน่อย พอเปิดฝากระบะเท่านั้นแหละ สิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การตักทันทีนะครับ แต่คือการสังเกต เพราะมูลของน้องน้องสามารถบอกสุขภาพของพวกเขาได้ อย่างของวันนี้มูลของน้องมีบุญดูดีมากครับ เป็นก้อนแน่นๆมีสีน้ำตาลเข้มไม่มีเศษอาหารหลงเหลือ แปลว่าระบบย่อยของน้องทำงานได้ดีมาก มิสเตอร์เหมียวอย่างผมให้คะแนนเต็มสิบเลย ทีนี้มาดูของน้องมีดีบ้าง เอ๊ะ ทำไมวันนี้ดูนิ่มไปนิดนึงสีอ่อนกว่าปกติ อันนี้แปลว่าอาจจะมีปัญหากับอาหารหรือระบบย่อยอยู่บ้าง สงสัยจะเป็นเพราะเปลี่ยนอาหารกระทันหัน แบบนี้ต้องค่อยๆปรับให้ระบบลำไส้คุ้นเคยก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องสังเกตใหม่ และสุดท้ายของน้องมีตัง เออ น้องมีความเป็นศิลปินมากครับ เพราะน้องชอบกลบทรายจนทรายกระเด็นกระจาย แต่พอขุดเจอก็พบว่ามูลของน้องมีความแข็งไปหน่อย แบบนี้อาจจะต้องเพิ่มน้ำให้มากขึ้น หรือให้กินอาหารเปียกเพิ่ม ถ้ามูลแข็งมากไป น้องอาจจะท้องผูกได้ แบบนี้ต้องแก้ไขทันที นอกจากสังเกตรูปร่างของมูลแล้ว กลิ่นของมูลก็สำคัญมากครับ มูลของแมวที่สุขภาพดีจะมีกลิ่นแรงแต่ไม่ฉุนจนผิดปกติ ถ้ากลิ่นแรงจนเกินไปอาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาทางเดินอาหาร หรืออาจจะเกี่ยวกับอาหารที่น้องกิน ถ้าใครเจอแบบนี้ลองเปลี่ยนอาหารที่ย่อยง่ายขึ้น และสังเกตต่อเนื่องดูนะครับ เรื่องสุดท้ายที่ต้องสังเกตคือสีของมูลแมว สีน้ำตาลเข้มดีครับสุขภาพปกติ สีอ่อนกว่าปกติอาจมีปัญหาย่อยอาหารหรือเปลี่ยนอาหารเร็วไป สีดำคล้ำระวัง อาจมีเลือดปนมาจากทางเดินอาหาร สีแดงสดอาจเป็นรอยแผลที่รูทวารหรือภาวะลำไส้อักเสบ สีเขียวหรือสีเหลืองอาจเป็นสัญญาณของการติดเชื้อหรือปัญหาตับ ถ้าเจอสีแปลกๆแนะนำให้พาน้องไปหาหมอเลยนะครับ อย่าชะล่าใจ และสุดท้ายเมื่อเช็คทุกอย่างเรียบร้อย ผมก็ตักมูลทั้งหมดออกมาใส่ถุงมิดชิด เททรายใหม่เสริมให้ แล้วเช็ดทำความสะอาดรอบๆกระบะ เป็นอันจบภารกิจ หลังจากที่ทำเสร็จน้องมีบุญเดินมาดมๆเหมือนจะตรวจงานก่อนจากไป น้องมีดีก็กระโดดลงไปหมุนตัวสองรอบ ทดสอบคุณภาพทรายใหม่ ส่วนน้องมีตัง น้องไม่รอช้าเดินเข้าไปนั่งใช้ต่อทันที นี่แหละครับภารกิจเช็คสุขภาพน้องๆผ่านกระบะทราย อย่ามองว่าการตักมูลแมวเป็นเรื่องน่าเบื่อ เพราะจริงๆแล้วมันคือโอกาสดีที่เราจะได้ดูแลสุขภาพของน้องๆให้แข็งแรงไปนานๆ สำหรับใครที่ไม่มีเวลา มิสเตอร์เหมียวอย่างผมก็มีบริการดูแลน้องแมวให้ถึงที่ ไม่ว่าจะให้อาหารหรือเก็บมูล เปลี่ยนทรายใหม่เติมทรายให้ เพื่อให้เจ้านายตัวน้อยของคุณมีสุขภาพดี ไม่เครียดเวลาคุณไม่อยู่ สนใจทักมาได้เลยที่ ไลน์ โนบีตะหนึ่งสองสามสี่ คุณบอย หรือสแกน คิว อาร์ Code แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี สี่ นะครับ มิสเตอร์เหมียวรายงานตัว แล้วพบกันใหม่
มิสเตอร์เหมียว มาพร้อมรอยยิ้มสดใส ดูแลน้องแมวด้วยหัวใจที่แสนอบอุ่น บริการให้ข้าวให้น้ำ ตักมูลแมวเปลี่ยนทรายเติมทราย ทำความสะอาดให้ทุกวัน แมวเหมียวสุขใจ ไม่เหงาอีกต่อไปมิสเตอร์เหมียวดูแลด้วยรัก แมวน้อยแสน happy สุขภาพดีทุกวัน เจ้าของสบายใจไม่ต้องกังวล เพราะมีมิสเตอร์เหมียวคอยช่วยดูแล